เต้นจะเดนเต้นเต้นจะเดนเต้นทุกคนอยู่กับคลิปเบื้องคนไทยทำ คนถือกล้องแต่จริงแล้วเราถือกล้องนี่คือหวานที่แสดงเป็นผีโหนี่นะ ลงไปก่อนเราอันนี้คือหลังรถพ่อเราเองเราแก้มแสดง อย่าลืมไปดู EP ด้วยนะ นี่เก้าอี้ที่เราถ่ายทำเป็นหนังผีแต่จริงแล้วไม่มีคนยืนตรงนี้นะ หวานแค่ทำไปมั่ว ไปทุกคนเราจะมาเต้นกันตรงนี้นะคะ สอง ตั้งกล้องแบบ โอเค ตั้งเลยตั้งเลยทุกคนสาม หวานพร้อมเต้นยัง
พี่เต้นก่อนเลย
5 4 3 ดึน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 หวานก็ทำแบบนี้หวานทำแบบนี้ใส่พี่เอาไหมนะ3 2 1ดึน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 บ๊ายบายทุกคนจบแล้วอย่าลืมไปดูด้วยนะหนังผีอ่ะอันนี้